สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมนะครับ น้องพจน์นะครับ อยู่ที่ช่องน้องมายเวทกามานะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาเขาเรียกว่าเจอนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ช่องนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ยอดวิวนะครับ MV ของฮักกะฮู้ว่าฮักนะครับ ตอนนี้ก็ 13,000 แล้วนะครับ เพียงแค่ 8 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เข้าอยู่ที่ 12,000 แล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับนะครับ ให้การตอบรับพวกเราทีมงานนะครับบ่าวเบียร์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้นะครับ ช่องทำมาหากินนะครับ น้องพจน์นะครับ กับน้องมายนะครับ น้องมายเวทกามาวันนี้นะครับ ช่องทำมาหากินนะครับ วันนี้ได้นำไข่ยัดไส้นะครับนำไข่ยัดไส้นะครับ ไข่ยัดไส้ย่างนะครับ แล้วก็เต้าหวยนมสดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า หมดกันแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะนะครับ ขอบคุณนะครับ ยอดวิว 10,000นะครับ 3,000นะครับ 13,000 วิวนะครับ ตอนนี้นะฮะจะเข้าหลักนะครับ 15,000 แล้วนะครับ วันนี้ครับนี่ครับไข่ยัดไส้ย่างนะครับสวัสดีจ้านะครับ นี่
คุณลูก
รายการทำมาหากินนะครับทำมาหากินครับ อันนี้ครับไข่ยัดไส้ย่าง
อันนี้ผมค่ะ
นะครับนี่ไข่ยัดไส้ย่างนะครับน่ากินไหมจะหมดแล้วนะครับนะทำมาวันละ 60-70 ไม้เองนะครับ คนนี้ทำอร่อยมากนะครับ น้องไมเวทกามานะครับ นี่คือช่องของเขาเองนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ช่องนะครับทำมาหากินนะครับ นี่คือไข่ยัดไส้ย่างนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม้ละ 10 บาทจ้า5 ไม้แถม1ไม้ค่ะ
นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ดูน้ำจิ้มเขาเลยนะครับ ตักน้ำจิ้มให้ดูหน่อย นี่นะครับ เข้มข้นนะครับ แล้วก็ยังมีครับ เต้าหวยนมสดนะครับ เห็นไหมฮะเต้าหวยนมสดนะครับ ฝากช่องนี้ด้วยครับ น้องไมเวทกามานะครับ ช่องทำมาหากินนะครับ กับพวกเราทีมงานนะครับบ่าวเบียร์นะครับ ทีมงานบ่าวเบียร์นะครับ ได้มีโอกาสนะครับ ขายของอยู่ที่ตลาดนัดนะครับ นี่ฮะนี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของตลาดโต้รุ่งพระธาตุพนมนะครับ นี่ร้านผลไม้นะครับ นี่คือร้านบ่าวเบียร์นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ร้านบ่าวเบียร์นะครับ ขายดีทุกวันนะครับ ขายจนแบบใกล้จะหมดแล้วนะครับ ขายดีทุกวันเลยนะครับเรามาดูร้านบ่าวเบียร์กันนะครับ นี่ฮะนี่ฮะช่องทำมาหากินของเรานะครับบ่าวเบียร์ขายไก่ใหญ่เลย เราขายกันทุกวันนะครับ ถึงแม้จะตัดต่อ MV ไงเราก็นะครับมาขายของกันนะครับ ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนนะครับ ไม่มีคนฟังนู่นแหละนะครับ ทำกันไปเรื่อยๆนะครับนี่คือช่องทำมาหากินของพวกเรานะครับ บ่าวเบียร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ น้องไมค์เวทกามานะครับกับทีมงานของบ่าวเบียร์นะครับ ช่องทำมาหากินของพวกเรานะครับงานอะไรสุจริตนะครับงานอะไรที่ไม่เบียดเบียนคนอื่น นะครับเราก็จะทำกัน นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับบรรยากาศโต้รุ่งพระธาตุพนมของเรานะครับดูบรรยากาศเลยนะครับ นี่เบเกอรี่นะฮะตะเบเกอรี่นะฮะ นะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศเป็นใจนะครับที่อื่นยังไงนะครับ บอกเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ผลไม้สดนะครับ นะฮะ ผลไม้สดมีแตงโมนะครับมีสับปะรดมีแคนตาลูปนะครับ แม่ต่อยนะครับแม่ต่อย พระธาตุพนมนะครับร้านแม่ต่อยพระธาตุพนมนะครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตาม นะครับฝากกดติดตามนะครับ ติดตามช่อง
ช่องน้องไม้เวทกามานะคะ
น้องไมค์เวทกามาอาเมดลงอาเมดลง ช่องอะไรนะ
ช่องน้องไม้เวทกามาค่ะ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับช่องน้องไมค์เวทกามานะครับช่องทำมาหากินของพวกเรานะฮะฝากด้วยกันสนับสนุนด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ นะใครที่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเรานะครับก็นะฮะกดมาเป็นเพื่อนได้นะครับสามารถกดติดตามได้นะครับที่ช่องน้องไมค์เวทกามานะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ